สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dontink React สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับศิลปินเดี่ยวนะผมเพิ่งเดบิวต์แบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะคนนี้เนี่ยก็เป็นถึงกัปตันวง
Yes.
ไอ จี Wall เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ แยกทางกันไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนเนี่ยกำลังแบบเดินในเส้นทางตัวเองนะกำลังไปได้สวยกันทุกคนเลยนะผมซึ่งกัปตันคนนี้เนี่ยก็เดบิวต์ตัวเองในฐานะศิลปินเดี่ยวนะครับไปเลยผมวันนี้เรากับ kwon eunbi
아무도 몰라 우리 사이.
กับเพลงเดบิวต์ของพี่บีนะผมชื่อเพลงว่า Door นะผมก็ได้ฟังเอ่อเรียกว่า spoil เพลงแล้วกันนะ spoil เพลงในอัลบั้มอ่ะผมว่าชอบหลายเพลงนะแต่ส่วนใหญ่จะชอบไปทางแบบแนว ballad ช้าๆอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเพลงนี้จะเป็นกึ่งๆนะกึ่งช้ากึ่งเร็ว
Okay.
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจำถูกเพลงป่ะตอนนี้ ก็ไปรับชมกันเลย ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วผมเพลง Door นะครับโซโล่เดี่ยวของพี่บี จะไป อูลิมเอนเตอร์เทนเมนต์ อย่างสวย พี่บีนี่แบบว่า main vocal อยู่แล้วนะ จังหวะแบบว่า ประมาณหนึ่งนะ คือแบบ สวยจริง อืม high note ดี โอ้โห มีความแบบเซ็กซี่นิดนึงนะ เมื่อกี้เหมือนมีเพลง ไอ ยู เล่นมาในหัวผมนะ ไม่แน่ใจว่าเพลงอะไรแต่เหมือนเคยได้ยิน feel ประมาณนี้นะ อุ้ยชอบลุคนี้ ผมตรง โอ้โหท่าเต้นโคตร hard เดี๋ยวก่อน ที่โคตรชอบลุคนี้เลย โอ้โหชุดทอง ลุคคนรวยแล้ววันนี้
기다려봤던 것처럼 아무도 몰라 우리 사이.
ซาวเข้าฮุกนี่แบบว่า ยั่วๆนิดนึงนะ โอ้ดีลูกนี้ ดี หัวเข้าดีนะ แต่ว่า เพลงนี้ไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่
넘어가도 될까? Alright, all night 손끝이 닿은 순간이 난 너야 몰라 우리 사이 더 감각이 휩싸 너와 나는 점점 서로의 시간을 넘어오잖아 두 눈을 감을 때
เนี่ยพี่บีต้อง feel แบบนี้แหละนะ เนี่ยใช่แหละ โน้มเมื่อกี้โคตรดีเลย ส่งจุ๊บไปหนึ่งที ก็จบกันแล้วนะผมสำหรับ reaction เพลง Door นะ solo debut ของพี่บี kwon eunbi นะครับผม สำหรับเพลงนี้เนี่ยก็ได้ feel ของพี่บีมากเลยนะ คือแบบเหมาะเลยอะทั้ง costume MV แล้วก็ตัวเพลงเองนะ คิดว่าเดบิวต์ออกมาได้แบบเป็นสไตล์ของอึนบีจริงๆนะครับ ส่วนตัวพี่บีเองเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ สวยทุกชุดจริงๆ แต่ว่าชอบลุคผมตรงสุดนะ คือแบบ โดนใจมาก ทั้ง makeup ทั้งทรงผมชุด โอ้โหดี แต่ส่วนตัวเพลงนะอย่างที่พูดไปตอน react เลยนะ ก็คือแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แนวนี้รู้สึก นะ มันไม่ตรงสไตล์นะ แต่ว่าในอัลบั้มเนี่ยชอบอยู่ สองเพลงนะ ผมจำชื่อเพลงไม่ได้แล้ว แต่ว่าเพลงที่ชอบอยู่ระดับห้ากับหกนะ
Okay.
เป็นแบบแนวบัลลาดบัลลาดนะ ร้องช้าๆแบบ กินใจนะ เพราะว่าได้ฟังเสียงพี่บีแบบชัดๆแบบแน่นๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อันยอง